Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สี่ มีนาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาพบกับผมแอดมินเม้งจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับ ประเด็นข่าวสโมสรลิเวอร์พูลช่วงเย็นมีให้ได้ติดตามกันหลายประเด็นเช่นเคยนะครับแฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ แฟนๆจะไม่พลาดข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งเช้าช่วงเย็นนะครับกับแอดมินเม้งนะฮะ เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวแรกนะฮะแกรี่ เนวิลยังไม่เปลี่ยนความคิดนะครับท่านผู้ชมโดยเชื่อว่าอาร์เซนอลจะปาดหน้าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แกรี่ เนวิลนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลจากทางช่องสกายสปอร์ตนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าของตัวเองที่พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบสู้ไม่ได้นะครับโดยตัวของแกรี่ เนวิลก็มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเป็นทีมที่มีโมเมนตัมที่ดีและมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็จำเป็นจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะหยุดยั้งแมนซิตี้เอาไว้ให้ได้โดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับเพราะมีโปรแกรมที่จะต้องเจอกับแมนซิตี้ แล้วก็มองเลยนะฮะว่าถ้าทีมไหนพ่ายแพ้ไปนั้นนะครับมันอาจหมายถึงการส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ถ้าลิเวอร์พูลชนะมีโอกาสที่แชมป์จะอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากแมนซิตี้คว้าชัยชนะได้ในเกมนี้ก็หมายถึงการที่ แมนซิตี้นะครับน่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครอบครองได้เลย โดยแกรี่ เนวิลนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับทางด้านสกายสปอร์ตนะครับเขาบอกว่า ถ้าหากถามผมว่าสโมสรไหนที่เหมาะสมและคู่ควรกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มากที่สุดซึ่งตัวของผมนั้นก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่เหมือนเดิมว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในเวลานี้ เป็นทีมที่มีผลงานที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ และด้านเกมรับของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นพวกเขาแข็งแกร่งในขณะที่เกมรุกนั้นตอนนี้ฟอร์มของพวกเขาก็ก้าวกระโดดและยิงประตูใส่คู่แข่งแบบกระจายไม่ต่ำกว่าสี่ลูกในทุกๆนัดดังนั้นอาร์เซนอลจึงเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่ต้องสงสัยแต่สิ่งที่อาร์เซนอลจะประมาทไม่ได้เลยก็คือฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ในตอนนี้พวกเขากลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้ง แต่สำหรับลิเวอร์พูลผมมองว่าพวกเขาอาจจะเป็นทีมที่หลุดวงโคจรในช่วงบั้นปลายเพราะสถานการณ์ตัวผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งเป็นตัวหลักๆเท่านั้นที่บาดเจ็บก็ทำให้ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลนั้นไม่เหมือนเดิมโดยจะต้องมีสัก หนึ่งถึงสอง นัดที่พวกเขาพลาดและจะถูกไอ้เป็นอย่างอาร์เซนอลและแมนซิตี้ทำคะแนนแซงหน้า โดยผมมองว่าอีกสิบเกมที่เหลือต่อจากนี้แหละคือความเข้มข้นอย่างแท้จริงและทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงท้ายฤดูกาลนั้นผมมองว่าคือทีมที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ต่อจากนี้ไปได้ถึงสิบเกมและอาร์เซนอลคือทีมที่ผมมองว่าน่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้และจะสามารถปาดหน้าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอนเพราะจุดแข็งทางด้านเกมรุกของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นคือจุดที่ชี้ขาดที่จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์หากคุณยังจำกันได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนานถึงสองร้อยสี่สิบแปดวันแต่พวกเขากลับพลาดทำแต้มหล่นในช่วงท้ายแต่ฤดูกาลนี้พวกเขานะครับมีประสบการณ์จากความผิดพลาดในครั้งนั้นมาแล้วและในทีมในฤดูกาลนี้ก็แข็งแกร่งมากกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกเป็นอย่างมากโดยการที่ทั้งวิลเลียมซาลิบาและดีแคนไรท์นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญของพวกเขาดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะเชื่อว่าอาร์เซนอลนั้นจะเอาชนะได้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยอาร์เซนอลจะกลับมาเป็นทีมจ่าฝูงอีกครั้งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นคำเชื่อมั่นนะครับของแกรี่ เนวิลนะครับที่ยังคงเชื่อมั่นตอนนี้ก็เบียดกันอยู่นะครับแต้มยังไม่ห่างนะฮะก็มีโอกาสพลิกแซงได้นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ด่วนบาร์เซโลนาพร้อมขายชุดกุนเด้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่กำลังถูกทาง ลาลิกาสเปนกดดันอย่างหนักว่าให้ต้องชำระหนี้สินโดยด่วนนะครับ บาร์เซโลนานะครับทีมดังในศึกลาลิกาสเปนนะฮะกำลังมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องหาเงินสดจำนวนถึงแปดสิบห้าล้านยูโรเพื่อนำมาชำระหนี้สินกับทางลีกลาลิกาสเปนโดยด่วนนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ณตอนนี้ทางบาร์เซโลนานั้นอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้ว นอกจากจะต้องทำการขายนักเตะชื่อดังจำนวนมากออกจากทีมไปเพื่อนำเงินค่าตัวที่ได้นั้นมาชำระหนี้สินนะครับโดยทางบาร์ซ่านั้นเตรียมที่จะเปิดขายนักเตะครั้งใหญ่ในวันที่สิบมิถุนายนนี้และนักเตะชื่อดังของพวกเขาเหล่านี้นะครับก็เคยตกเป็นเป้าหมายในความสนใจของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซีตามการรายงานนะครับ โดยล่าสุดนะครับนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะถูกขายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะฮะได้แก่แฟรงกี้เดยองโรนัลด์อาราโฮที่เคยตกเป็นเป้าหมายของ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบเยิร์นมิวนิกตามลำดับแต่สำหรับในรายของนักเตะรุ่นเยาว์อย่างอเลฮันโดบาลเดเปรดี้กาบี้และรามิเน่ยามาลก็อยู่ในข่ายที่ห้ามแตะต้องนะครับเพราะถือได้ว่าเป็นนักเตะแกนหลักของทีมบาร์เซโลนาในอนาคต แต่ล่าสุดนะครับทางด้านของสปอร์ตนะฮะสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าณตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนานั้นได้ทำการใส่ชื่อผู้เล่นอีกสองรายชื่อที่กำลังจะถูกปล่อยออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นั่นก็คือ ราฟินญาและชูกุนเดเดี๋ยวทางบาร์เซโลนานั้นนะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวผู้เล่นทั้งสองรายนี้ออกจากทีมในทันทีถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ ในส่วนของชุดกุนเด้นะครับเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบห้า ปี รายนี้เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลของพวกเรามาแล้ว ว่าเคยอยากได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเป็นอย่างมากแต่ตอนนั้นบาร์เซโลนาแย่งชิงตัวผู้เล่นรายนี้แข่งกับเชลซี และผลก็คือบาร์เซโลนาเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะในดีลนี้และเซ็นสัญญาชูคุนเด้เข้าสู่ทีมได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแม้ว่าตอนนั้นเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนอที่เป็นจำนวนเงินที่มากกว่าบาร์ซ่าแต่ตัวของชูคุนเด้นั้นต้องการย้ายไปแค่แข่งกับบาร์เซโลนามากกว่านะครับท่านผู้ชม และในสำหรับณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางบาร์เซโลนานั้นพร้อมแล้วล่ะครับที่จะปล่อยตัวชูคุนเด้ออกจากทีมไปในทันทีเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการโดยมีทั้งแมนยูลิเวอร์พูลและเชลซีต่างก็กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นรายนี้อยู่ และลิเวอร์พูลของพวกเราครับก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่บาร์เซโลนาอยากปล่อยชูกุนเด้ให้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับเพราะรู้ดีว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้าสู่ทีมนะฮะนั่นก็เพราะว่าเจลมาติปนั้นน่าจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลเพราะหมดสัญญานั่นเอง โดยทางบาร์เซโลนานั้นก็ได้ตั้งราคาขายชุดกุนเด้เอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวหลังจากการคว้าตัวกองหลังรายนี้มาจากเซบีย่าในราคาค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ดังนั้นข่าวนี้เราต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วนะฮะว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะหวนกลับมาเล่นตัวชูกุนเด้เข้าสู่ทีมหรือไม่นะครับ ราคาค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไมก้าริชาร์ดนะครับมองว่าสนามแอนฟิลด์ไม่ใช่ที่ที่น่ากลัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันอาทิตย์นี้โดยพวกเขาจะกลับออกมาจากถิ่นแอนฟิลด์โดยมีแต้ม ไมก้าริชาร์ดนะครับอดีตสตาร์ดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้และตอนนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกมายกย่องสนามแอนฟิลด์นะครับว่าเป็นสถานที่ที่ยากลำบากในการที่จะมาเก็บคะแนนอยู่ที่สนามแอนฟิลด์โดยคำพูดของไมก้าริชาร์ดออกมาก่อนที่จะมีการ แข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ซุปเปอร์มิดแมตช์นะครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสัปดาห์หน้าแม้ว่าต่างใครๆก็รู้ดีนะครับว่าสนามแอนฟิลด์นั้นเป็นสนามที่ยากที่จะเก็บชัยชนะแต่ตัวของไมก้าริชาร์ดนั้นก็เชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นอดีตต้นสังกัดของของเขาก็มีดีพอนะฮะที่จะเก็บคะแนนออกมาจากสนามแอนฟิลด์แห่งนี้ได้ โดยทีมเป๊ปกัวเดล่านะฮะ ยังคงทำผลงานอันยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเปิดบ้านไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสบายหูดากสามประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจมาจอดรถบัสอย่างเต็มที่นะฮะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังเกมบุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โดยเกมการแข่งขันนัดถัดไปนั้นนะฮะแมนซิตี้เตรียมที่จะบุกรังแอนฟิลด์พบกับลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและชัยชนะในนัดนี้ของทีมใดทีมหนึ่งนั่นหมายความว่าทีมนั้นจะได้เป็นจ่าฝูงและอาจจะส่งผลถึงการลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายของฤดูกาลก็มีความเป็นไปได้ โดยไมก้าริชาร์ดนะครับได้พูดเรื่องนี้ในการถ่ายทอดสดหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์โดยเขากล่าวนะครับว่าสนามแอนฟิลด์เป็นสนามที่แปลกประหลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่ผ่านมานั้นทีมเรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะในสนามแอนฟิลด์แห่งนี้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจากแปดนัดหลังสุดและผมก็มีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเกมการแข่งขันในสัปดาห์หน้า เมื่อถามว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์หรือไม่นั้นผมก็มองว่าพวกเขามีโอกาสแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ดีพอในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และต่อให้พวกเขาไม่ชนะลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะหาทางคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เราทุกคนก็รู้ดีว่าสนามแอนฟิลด์นั้นเป็นสนามที่ยากต่อการต่อกร แต่เมื่อคุณเข้าไปที่นั่นและพบกับบรรยากาศของแฟนบอลของพวกเขาแล้วแล้วก็บรรยากาศดังกล่าวนี้ก็จะทำให้ทีมเยือนนั้นเกรงกลัวได้เป็นอย่างดี และนักเตะของพวกเขาทุกคนก็เหมือนกับมีออร่าและมีพลังแฝงติดตัวเมื่อได้ลงเล่นที่สนามแห่งนี้ผมรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนั่นก็เพราะว่าสมัยที่ผมยังเป็นนักเตะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ทีมของเราก็ไม่เคยบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ที่สนามแอนฟิลด์เลยแม้แต่ครั้งเดียวและมันก็เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ย่ำแย่ของผมนะครับ แต่สำหรับในตอนนี้มันแตกต่างออกไปผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความสามารถที่เพียงพอที่จะบุกมาเก็บคะแนนได้ที่สนามแห่งนี้ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทีมเรือใบสีฟ้าจะบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้หรือไม่แต่สิ่งที่ผมมั่นใจเป็นอย่างมากก็คือเกมในนัดนี้ลูกทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาจะไม่พ่ายแพ้ต่อทีมลิเวอร์พูลเจ้าบ้านอย่างแน่นอนถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถเก็บคะแนนได้จากลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ได้สถานการณ์การเป็นทีมลุ้นแชมป์ของพวกเขาก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมและที่สำคัญนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งมันก็ทำให้ผมหวังได้ว่าพวกเขาอาจจะบุกมาเก็บสามคะแนนออกไปจากถิ่นแอนฟิลด์ได้เลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลอาจจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยที่เป็นสถิติโลกสำหรับการฉีกสัญญาของรูเบน อโมริมถ้าหากลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นพลาดคว้าตัวชาบีอลอนโซ ถ้าหากชาบีอลอนโซนะครับปฏิเสธลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มันส่งผล ต่อการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ส่วนผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเต็งสองก็คือรูเบน อโมริม โดยลิเวอร์พูลนะครับอาจจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยที่เป็นสถิติโลก ไม่ใช่ความลับอีกต่อไปนะฮะว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้วางชาบีอลอนโซ อดีตกองกลางของสโมสรนะครับเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเจอร์เก้นคล็อปโดยเมื่อตำนานอย่างเจอร์เก้นคล็อปออกจากถิ่นแอนฟิลด์แต่ถ้าหากว่าหงแดงถูกบังคับ ให้ไปหาหาตัวเลือกอื่นถ้าหากชาบี้อลอนโซปฏิเสธหรือว่าโดนปาดหน้าไปโดยทีมอื่นนั้น โดยลิเวอร์พูลก็อาจจะไปดึงตัวเต็งสองนั่นก็คือรูเบน อโมริมแต่ว่า หงแดงจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาหรือว่าเงินค่าชดเชยที่เป็นสถิติโลกนะครับ โดยตอนนี้นะฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นขึ้นนำไบเยิร์นมิวนิกเป็นสิบแต้มแล้วนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยไร้พ่ายในบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นยี่สิบสี่เกมทำให้ณตอนนี้นะชาบีอลอนโซกำลังทำลายสถิติในฐานะผู้จัดการทีมชุดใหญ่ครั้งแรกของเขาซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะฮะที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับการเป็นผู้จัดการทีมสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเช่นสโมสรลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ขณะนี้นะฮะชาบีอลอนโซนะครับน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับเพราะณตอนนี้เนี่ยทีมกำลังไปได้สวยเลยนะครับและทางด้านของหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแน่นอนนะครับถ้าหากคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้มันก็จะทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีกนะครับฉะนั้นณตอนนี้นะฮะมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลอาจจะโดนชาบีอลอนโซนั้นปฏิเสธได้โดยรายงานล่าสุดนะครับถ้าหากว่าชาบีอลอนโซปฏิเสธลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็จะหันไปหาเต็งสองอย่างรูเบนอัมโมริมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีอุปสรรคนะครับในการที่จะดึงตัวรูเบนอัมโมริมมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่พอลิเวอร์พูลนะครับจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยที่เป็นสถิติโลก โดยเงินค่าชดเชยนะฮะจำนวนเงิน ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ให้กับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ โดยณตอนนี้นะฮะโอ้โห แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยกำลังลุ้นเลยนะฮะว่าจะได้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับโดยรูเบนอัมโมริมก็มีค่าสัญญาที่ได้กล่าวไปก็คือ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ส่วนจูเลียนนาเกลสมันนะครับตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันนะครับก็ มีค่าสัญญาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์เหมือนกันถ้าหากลิเวอร์พูลจะดึงตัวเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องติดตามชมกันนะครับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นใครนะครับมีอยู่ตอนนี้สี่ม้าที่เหลือนะฮะเต็งหนึ่งเลยก็คือชาบีอลอนโซเต็งสองรูเบนอัมโมริมนะครับเต็งสามอ่าโรเบโตดาชาบีเต็งสี่ ทางด้านของยูเลียนนาเกลสมันนะครับติดตามกันให้ดีๆแล้วกันนะครับหลังจบฤดูกาลนี้เนี่ยรับรองว่า จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับหลังจากที่แกรี่เนวิลนะครับได้ดูเกม ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับตัวของ พี่แกรี่เนวิลเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับโดยแกรี่เนวิลนะฮะอดีตนักเตะแมนยูก็ออกมากล่าวชื่นชมถึงดาร์วินนูเยสกองหน้าลิเวอร์พูลนะครับที่ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า นะครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามซิตี้กราวด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โดยแกรี่เนวิลนะครับกล่าวในรายการ The Gary Neville Podcast ว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมคิดว่ามันสำคัญที่จะพูดถึงประตูนี้มันเป็นจังหวะการเคลื่อนที่อันยอดเยี่ยมของดาร์วินนูเญซเพื่อที่จะมงบอลลูกโยนของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ผมคิดว่าบางครั้งนูนเยสอาจจะไม่ได้ฉลาดที่สุดและละเอียดอ่อนที่สุดในเรื่องของในเกมเขาแต่ประตูนี้เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆมันเป็นการเคลื่อนที่ของกองหน้าที่ยอดเยี่ยม แล้วก็บอกเลยนะครับว่าผมไม่คิดว่ามันจะเข้านะลูกนี้นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นการเคลื่อนที่หรือว่าการหาจังหวะการโฉบเข้ามงได้อย่างยอดเยี่ยมโดยจังหวะที่ขึ้นมงนะ นูนเยสเนี่ยคือมงเสยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งการยืนของประตูนั้นอยู่ตรงไหนแต่เขามงเข้านะครับสุดๆจริงๆแกรี่เนวิลก็ออกมาชื่นชมนะครับ ชัยชนะครั้งนี้นะฮะมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ได้เลยเป็นแมตช์แห่งฤดูกาลเลยนะครับเพราะว่าดาร์วินนูเยสยิงนาทีที่เก้าสิบบวกเก้านะครับและดาร์วินนูเยสเนี่ยสมควรเป็น ศูนย์หน้าตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับ โดยถือว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มคงเส้นคงวาตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับที่ย้ายมานะครับปีนี้ฟอร์มนูนเยสดีขึ้นจริงๆนะครับ แกรี่เนวิลก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าจังหวะยิงลูกนั้นน่ะสุดยอดนะครับ ตำแหน่งการยืนดีนะครับสำหรับดาร์วินนูเยสนะครับ ไม่ใช่แค่ จะออกมา เรียกได้ว่าพูดแต่เรื่องไม่ค่อยดีลิเวอร์พูลเรื่องดีแกรี่เนวิลแกก็พูดนะครับแกพูดหมดแล้วนะฮะ ต่อไปนะฮะเราไป ชมข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ข่าวต่อไปนะฮะนั่นก็คือทางด้านของ อดีตแข้งลิเวอร์พูลเก่ายกย่องดาร์วินนูเยสว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของยุคนะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับรุ่นพี่หลุยส์ ซัวเรสนั่นเองนะครับหลุยส์ ซัวเรสนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษออกมายกย่องดาร์วินนูเยสนะหัวหอกรุ่นน้องร่วมชาติของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลบอกว่าเป็นหนึ่งในดาวยิงที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้หลุยส์ ซัวเรสนะครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกากล่าวว่าใช่แล้วผมเห็นประตูของดาร์วินนูเยสในเกมล่าสุดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลและผมก็มีความสุขมากกับดาร์วินนูเยส เขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ ซีซั่นนี้นูนเยสพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยซัดไปแล้ว สิบสี่ ลูกกับทำไปอีกถึง สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบแปด เกมรวมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลและกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนะครับในเกมลีกล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกเชือดฟอเรสต์ไป หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นนูนเยสก็กลายเป็นฮีโร่หลังถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและกบประตูชัยได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังในนาทีที่ เก้าสิบแปด พาทีมเก็บสามคะแนนสำคัญได้แบบสุดราม่านะครับโดยปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษโดยเก็บไป ห หกสิบสาม แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมและนำหน้าทีมอันดับที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งคะแนนนะครับกับช่วงโค้งสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สี่มีนาคมนะครับแฟนๆนะครับห้ามลืมด้วยกันนะครับกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมจะพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลทุกวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นสังเกตง่ายๆนะฮะช่วงเช้าเนี่ย จะมืดนิดนึงเพราะแอดมินนะครับตื่นมาเล่าข่าวให้ได้ชมกันตอนตีห้าเลยนะครับอาจจะไปอัพในช่วงเกือบหกโมงหรือว่าเกือบโมงนึงเนื่องจากว่าการทำคลิปมันยาวนะครับกว่าที่จะ render เสร็จเนี่ยก็ยาวนะครับเพราะพูดกันเนี่ยถึงยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับส่วนข่าวช่วงเย็นจะเป็นสว่างๆแบบนี้นะ <laughs> ก็คืออ่าจะได้เห็นความแตกต่างเลยทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับเรียกได้ว่าเราอัปเดตกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ ส่วนข่าวนั้นก็คือแหล่งข่าวจากต่างประเทศนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ make sense ขึ้นมานะก็คือข่าวจากต่างประเทศที่เราได้รวบรวมมานำเสนอนะครับฉะนั้นไม่มีทางที่จะตกข่าวแน่นอนนะครับถ้าหากใครได้ติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันส่วนถ้าใครนะฮะ ที่มาคอมเมนต์แบบแง่ลบหรือว่าคอมเมนต์แบบ ที่มันไม่สร้างสรรค์แล้วหายไปไม่เห็นช่องแอดมินก็คือแอดมินบล็อกนะครับบอกไว้ก่อนทั้งเฟซ เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับอยากจะได้เป็นแฟนบอลหงแดงจริงๆที่มาติดตามนะครับส่วนแฟนบอลช่องอื่นมาติดตามได้ก็พิมพ์อย่างสุภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ นำเสนอข่าวก็เครียดกันอยู่แล้วนะครับแล้วมาเจอคอมเมนต์ที่เป็นแง่ลบขออนุญาตบล็อกนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนคนที่ติดตามนานๆหลายปีแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับแอดมินเม้งลาไปก่อนนะครับกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็น ประจำวันที่สี่มีนาคมนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ